สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับมาให้คุณแม่บ้านนะครับ นั่นก็คือ เคล็ดลับเกี่ยวกับใบมะกรูดนะครับ ก็คือเมื่อเราซื้อมานะครับ ทำอาหารแล้วเหลือนะครับ เราสามารถเก็บไว้ใช้งานหรือว่าเอาไว้ทำอาหารนะครับ สามารถเก็บได้ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ โดยที่ กลิ่นและก็สีของใบมะกรูดเรานะครับ จะไม่เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ เราเก็บ 1 ปีนะครับ สีก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ กลิ่นนะครับก็จะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าใบเขาอาจจะแห้งนะครับ แต่ว่าสียังเหมือนเดิม แล้วก็สามารถเอาออกมาทำอาหารได้นะครับ เก็บได้ยาวๆเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านที่อยู่ต่างแดนนะครับ วิธีทำนะครับก็คือ เราก็จะนำนะครับเป็นกระดาษนะครับ อาจจะเป็นกระดาษหนังสือ นะครับ หนังสือเรียนของลูกหลานท่านก็ได้นะครับ เมื่อไม่ใช้งานแล้วนะครับ หรือจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ กระดาษโบชัวอะไรต่างๆ ครับได้หมดนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะ ทำการตัดใบมะกรูดเลยนะครับ ครับเราตัดออก เอาแต่ใบเขานะครับ ครับเอาแต่ใบครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำมาใส่ครับกระดาษนะครับ หนังสือเรานะครับ นี่ครับ จากนั้นนำมาห่อนะครับ เมื่อห่อเสร็จ นำหนังยางครับมารัดนะครับ ครับเมื่อ หนังยางรัดเสร็จนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นนำไปแช่ไว้ใน แช่ ช่องน้ำแข็งครับ เป็นช่องที่เราแช่ผักธรรมดานะครับ นี่ครับ เอาวางไว้ในตู้เย็นแบบนี้นะครับ ใน ช่องแช่ผักเรานะครับ ก็วิธีนี้นะครับสามารถอยู่ได้ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ ใบมะกรูดเราก็จะคงสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ กลิ่น รสชาตินะครับเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเขา อาจจะแห้งครับใบแต่ว่าสีเขียวเหมือนเดิมครับ สามารถนำเอามาทำอาหารได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ